ฮุนเซนออกมาฟาดวันนี้นะครับมีนักการเมืองขายชาตินักการเมืองขายชาติฝั่งของเขมรเองนักการเมืองฝ่ายค้านที่จะยึดเก้าอี้ฮุนเซนที่จะยึดเก้าอี้ฮุนมาเนตเอาเขมรเข้าสู่สภาวะสงครามนี้จ้องที่จะซัดฮุนเซนเอาเหอะวันนี้ให้เป็นจุดจบของฮุนเซนและฮุนมาเนตเลยแล้วกันฮุนเซนก็ออกมาเดือดเลยครับว่าแม่ไอ้พวกนี้มันไม่รักชาติเขมรเนาะมันเป็นไส้ศึกไอ้พวกที่เป็นคนเขมรที่อยู่ในฝั่งประเทศไทยเนี่ยไอ้ที่ต่อสู้บอกว่าวันนี้เนี่ยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของเขมรเนี่ยวันนี้ไอ้พวกนี้รัฐบาลไทยต้องจับมาให้ทางการเขมรให้หมดไอ้พวกนี้มันเป็นคนที่ไม่รักชาติเขมรจริงนักการเมืองฝ่ายค้านโอ้โหฮุนเซนไล่ยาวเลยครับมันเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆว่าฮุนเซนมาถึงทางตันถ้าเอาเขมรเข้าสู่สภาวะสงครามเมื่อไหร่ฝ่ายค้านก็ซัดประชาชนเขมรที่เขาไม่เห็นด้วยก็ซัดวันนี้เป็นจริง ฮุนเซนวันนี้ออกมาซัดเดือดถึงนักการเมืองฝ่ายค้านของประเทศตัวเองของเขมรรวมทั้งนะกลุ่มประชาชนที่เขาขับเคลื่อนขับเคลื่อนและขับไล่นะครับรัฐบาลฮุนมาเนต เป็นไง เป็นไงฮะคุณเห็นไหมครับว่ามันปรากฏการณ์นี้มันจะสร้างแรงกระเพื่อมผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณเอาขึ้นศาลโลกมันเป็นการประกาศสงครามกับเขาเรียกว่าสงครามเย็นกับประเทศไทยโดย ตั้งใจนะต้องใช้คำว่าตั้งใจนะวันนี้สงครามเนี่ยมันไม่ได้ เกิดขึ้นเฉพาะสงครามที่ยกปืนและหันปลายกระบอกปืนมาทางประเทศไทยนะฮะแต่มันเป็นสงครามการค้ามันเป็นสงครามเย็น เป็นสงครามแห่งความรู้สึกรักชาติของแต่ละชาติของเขมรของประเทศไทยซึ่งวันนี้แน่นอนต่างฝ่ายก็ต่างเล่นสงครามเย็นคุณก็เห็นกัน นะ สงครามเย็นน่ะ นะครับ ท่านเห็นอยู่ ไอ้นี่ปรับเจ็ดวันจากหกสิบวันประเทศไทยเอามั่ง นะเจ็ดวันนะอยู่ได้เจ็ดวันนะเขมรเข้ามาเนี่ยจากหกสิบวันก็เหลือปรับวีซ่าเจ็ดวัน เออนะครับ อืม โอ้อยู่ในวงการเมืองต้องรู้สิครับ ต้องรู้ครับเรื่องพวกนี้มองแป๊บเดียวรู้แล้ว นะว่า แรงกระเพื่อมทางด้านการเมืองผมบอกเลยของไทยเนี่ยนะรัฐบาลไทยการเมืองไทยเนี่ยร้อนแรงนะ แต่เขมรเนี่ยโอ้โหร้อนฉ่าเพราะอะไร เพราะฮุนเซนเนี่ยนะครับนะจะใช้คำว่ายึดอำนาจการปกครองมาสี่สิบปีได้ไหม โอ้โหเป็นนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุดในโลกแล้วมั้ง นะครับถึงขั้นเนี่ยสถาปนาตัวเองเป็นสมเด็จนะครับเพราะผมถามว่าวันนี้เนี่ย การเมืองภายในมันรอระเบิดนะ จากฝ่ายค้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกองกำลังทหารที่เขาไม่เห็นด้วยกับฮุนเซนก็มี ประชาชนเขมรที่เขามองว่าการบริหารราชการแผ่นดินหรือเศรษฐกิจที่ล้มเหลวของฮุนเซนเขาจะถีบออกจากเก้าอี้อยู่แล้วสำหรับฮุนมาเนตซึ่งเป็นหุ่นเชิดของฮุนเซนคนเป็นพ่อเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการแปลการเมือง มันไม่ยากเลยครับ เราว่าการเมือง ประเทศไทยเนี่ยร้อนแรงแล้ว โอ้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นะครับร้อนชามากกว่าอีก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ นะการมองการเมือง มิติการเมืองแทบไม่ต่างกันเพราะฉะนั้น อ้าวฮุนเซนออกมาฟาดแล้วฟาดเขาคนเขมรด้วยกัน ฟาด นะประชาชนที่เขาต่อต้าน ว่า วันนี้มันอยู่ฝั่งไทยทั้งนั้น มันอยู่ฝั่งไทยทั้งนั้น ต้องจับประชาชนเนี่ยไอ้คนเขมรที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยอย่าช่วยเหลือนะ ห้ามให้การช่วยเหลือไอ้กลุ่มที่มัน ก่อวอร์ดก่อม็อบกันที่มันไม่เห็นด้วยและจะขับไล่รัฐบาลของเขมรนะ ต้องส่งตัวให้รัฐบาลเขมรให้หมดนี่วันนี้เขาออกมาอย่างนี้ฮุนเซนออกมาฟาดเดือดเพราะว่า คล้ายๆมีหนอนบ่อนไส้มีไส้ศึกนะเป็นคนเขมรเองแต่ไม่รักชาติเขมร เอาไงล่ะครับพี่น้อง ก็มันเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ผมเล่าทั้งหมดอ่ะ ผมบอกแล้วว่าแรงกระเพื่อมเนี้ยมันมันรู้อยู่เต็มอกนะครับฮุนเซนเขารู้อยู่เต็มอกอืม อ่า ฮุนเซนล้มเจ้าใช่ไหมถ้ามันล้มได้มันล้มแล้วครับ <laughs> แต่นี่มันยังไว้หน้าเจ้ามันแค่สถาปนาตัวเองเป็นสมเด็จแค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะ เออถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นของไทยเนี่ยนะครับนะ มันก็สถาปนาเป็นในระดับแบบเชื้อพระวงศ์อะไรประมาณนี้นะเทียบเท่ากันนะเออจากคนที่ไม่ได้มีเชื้อพระวงศ์นะมาจาก ราชสกุลแบบชาวบ้านธรรมดาเนี่ย อพอถึงจุดจุดหนึ่งมีอำนาจเหนือกษัตริย์ใช้คำนี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะก็สถาสถาปนาตัวเองเป็นเป็นราชวงศ์เป็นเชื้อพระวงศ์นะเออเป็นนามสกุลอีกสกุลหนึ่งที่เทียบเท่ากับราชวงศ์ที่ปกครองบ้านปกครองเมืองซึ่งมันเป็นอย่างนั้น ใครจะมองอย่างอื่นผมไม่รู้แต่คำว่าสมเด็จเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่ามันก็คือกษัตริย์อะ ในในระดับกษัตริย์อะของกัมพูชาล่ะพูดกันง่ายๆอะ มันมีภาพหลุดออกมานะครับว่ากษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ย ซูฮกให้กับสมเด็จฮุนเซนผมก็ไม่รู้เท็จจริงยังไงผมไม่รู้นะเออกษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยเนี่ยผมผมไม่ชัดเจนนะใช่ องค์ปัจจุบันก็คือ สมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหนุ หรือเปล่านะ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะเออแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับเรื่องเขมรก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกบอกตรงว่าไม่อยากจะยุ่งคุณจะสถาปนาตัวเองเป็นอะไรก็สุดแท้แต่แต่วันนี้มันเห็นแล้วไงว่า เขมรก็คล้ายๆประเทศไทยนะ เออประเทศก็เป็นของประชาชนนะชาวเขมรเขาก็ รักชาติรักแผ่นดินเขาเหมือนกันไม่แพ้สมเด็จฮุนเซนนะ นี่ผมเรียกสมเด็จถูกไหมเนี่ย เออตั้งเอง <laughs> ผมตั้งเองก็สถาปนาตัวเอง นะครับส่วนว่า ประชาชนก็จะเห็นด้วยหรือเปล่าด้วยผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ใช่คนเขมรผมตอบแทนไม่ได้ เออ ส่วนใครจะไปสถาปนาตัวเองเป็นมากกว่าสมเด็จก็สุดแท้แต่นะครับเออจะเป็นกษัตริย์เลยก็สุดแท้แต่ อ่าแต่วันนี้เนี่ยพอความเคลื่อนไหวนี้ออกมาเนี่ยพี่น้องเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม มันเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้นะว่าไปศาลโลกอะไม่สำเร็จหรอกคุณไปฟ้องอะอ่าสุดท้ายก็มาคณะกรรมการ เจ บี ซี ตอนนี้วันนี้ให้น้ำหนักมาทางการเจรจาระหว่างประเทศ นะใกล้เคียงที่มีข้อพิพาทกัน ผ่านคณะกรรมการ เจ บี ซี เป็นหลักซึ่งตัวแทน ฝั่งเขมรใครเป็นประธาน เจ บี ซี เอามาเจรจากับประธาน เจ บี ซี และคณะกรรมการทั้งหมดนะของชุดเจรจาที่เป็นตัวแทนประเทศไทยอะชื่อคุณประสาท คุณประสาทซึ่งเป็นทูตเก่า ประจำกรุงพนมเปญซึ่งเป็นคนไทยนั่นแหละ อ่า อืม คุณ อดมบอกว่าผมเป็นคนเขมรผมไม่เห็นด้วยเลยครับนั่นแหละผมบอกแล้วคนเขมรเนี่ยคือเขารักชาติของเขาไม่ใช่เขาไม่รักนะ แล้วเขาก็ดูเป็นว่าใครคนดีใครคนไม่ดี นะครับใครคนดีคุณเชื่อเหอะ มีส่วนเยอะเลยที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่พอใจนะกับการลากประเทศเขาเข้าสู่สภาวะสงคราม ผมถึงบอกว่าวันนี้นะ เจ้าของประเทศนะก็คือคนเขมรทั้งหมดอ่ะ คนไทยเช่นเดียวกันเจ้าของประเทศอ่ะก็คือคนไทยทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำของผู้นำเนี่ย นะประชาชนเนี่ยคนเขมรไม่ได้เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ได้เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับการลากไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมถามว่า ไอ้คนที่ลำบากคืออะไรคือประชาชน ประชาชนเนี่ยลำบาก คุณไปดูด่านปอยเปตและด่านที่กำลังทยอยปิดเนี่ย นะครับเอ่อปิดก่อนกำหนดเวลาก็ดีจะเตรียมตัดน้ำตัดไฟก็ดี นะมันเป็นผลพวงมาจากการตัดสินใจของผู้นำทั้งนั้นเลยนะ ทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณดูผู้นำเขาสิ เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกผู้นำพาซวย พาประชาชนเขา ไปดูด่านปอยเปตเลยครับ ประชาชนคนไทยครอบครัวคนไทยดองกับคนเขมรไปมาหาสู่เป็นญาติเป็นดองกันน่ะ เออเป็นลูกเขยเป็นลูกสะใภ้เป็นอะไรกันน่ะ เขาเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเขาไม่ได้เป็นศัตรูกันนะแต่วันนี้นะฉนวนเนี่ยมันเกิดจากผู้นำ ฉนวนมันเกิดจากผู้นำนะมันไม่ได้เกิดจากประชาชนนะ ประชาชนเนี่ยเขาก็ทำมาหากินกันเขาเป็นพี่น้องเขาเป็น เขาเป็นเครือญาติซะด้วยซ้ำนะตรงชายแดนนะที่เขาค้าขายกันเนี่ยในเครือญาติพี่น้องเขาทั้งนั้นนะคนเขมรคนไทยเนี่ยแทบเป็นครอบครัวเดียวกันนะ แต่ผมถามว่าใครทำให้แตกร้าวก็เพราะไอ้สองพ่อลูกที่บ้าอำนาจ ผมพูดไปแล้ว มันทำให้ประชาชนปลุกประชาชนรักชาติผมถามว่าวันนี้คนเขมรคิดได้กันหมดแล้ว เขาไม่บ้าไปด้วยหรอกนะครับ เขาไม่บ้าไปด้วยหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ใครบ้าบ้าไปคุณดูดิเอาเอาเข้าจริงๆใครตามหลังฮุนเซนบ้าง ใครตามหลังฮุนมาเนตบ้าง นะครับมันบ้าไปมันบ้าแต่สองพ่อลูกเขาอะนะครับอืม เออนี่แหละคนเขมรน่ารักเยอะแยะผมถึงบอกว่าวันนี้ อย่าไปพูดถึงชาวเขมรเลยก็ญาติพี่น้องเราทั้งนั้น ญาติพี่น้องเราทั้งนั้น นะครับเอาเฉพาะตัวบุคคลดีกว่า วันนี้ทำไมถึงออกมาขับเคลื่อนเพราะว่ากลัวเสียอำนาจหรือเปล่า วันนี้โอเคแล้วล่ะทุกอย่างเนี่ยจบแล้วเพราะคุยมาหลายเทปมาก <laughs> ปัญหาสองพ่อลูกเนี่ยคืออยากจะเปลี่ยนเรื่องมากๆวันนี้เนี่ยพอเรื่องเนี่ยข่าวมันไปถึงคณะกรรมการ เจ บี ซี ก็มีการถกกันในตัวประธาน เจ บี ซี ซึ่งน่าจะมีความไม่เป็นกลางนะประเทศไทยเนี่ยนะกลุ่มผู้ประท้วงในประเทศไทยเขาก็ไม่เห็นด้วยจะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่าไม่เอาเอปราสาทหรือคุณปราสาทหรือท่านปราสาทเขาไม่เอา นะเพราะเกรงว่าจะไม่มีความเป็นกลางแค่นั้นเองโดยคนที่ออกมาตัวตั้งตัวตีเนี่ยอย่าง คุณสนธิ นะพี่วีระสมความคิดเนี่ยเขาบอกเขาไม่เอายังไงเขาไม่เอาเพราะเขาเห็นลิ้นแล้วลิ้นดำด้วย นะครับลิ้นดำด้วยเขาไม่เอาแล้ว นะครับสำหรับคุณปราสาทซึ่งอ้าวแล้วสุดท้ายกรรมาธิการเนี่ยเขาตั้งคุณปราสาท เพราะอะไรอ่ะนี่มันต้องไปดูเหตุผลทีนี้เนี่ยกลุ่มผู้ประท้วงเขามองถึงเป้าประสงค์ว่ารัฐบาลมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าถึงตั้งปราสาทขึ้นมาเป็นประธานเจรจานี่มันไป ตะขิดตะขวงใจถึงคุณสมบัติและความเหมาะสมของคุณปราสาทที่จะนั่งเป็นประธาน เจ บี ซี ตัวแทนนะครับ ประเทศไทยไปเจรจา นะพื้นที่ข้อพิพาททั้งหมด เออนี่มันก็ข่าวมันมาประมาณนี้แหละครับวันนี้นะ พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนผมก็เล่าข่าวอย่างเดียวนะครับผมไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมจะต้องไปเกลียดชังใครไปโอนเอ็นฝั่งฝั่งไหนนะระหว่างรัฐบาลนะครับที่เขาเจรจากันอยู่เนี่ยนะ step เขาก็คือตั้งทีมเจรจาให้เสร็จนะครับ step นะ step ของการไกล่เกลี่ยไอ้ เจ บี ซี อะไรเนี่ยนะคือตั้งตัวแทนให้จบนะแล้วก็ว่ากันด้วยด้วยเรื่องหัวข้อในการเจรจาแน่นอนกลุ่มที่เขาประท้วงกันเขาบอกยกเลิกเลยนะ ยกเลิกเลย เออ อะไรก็แล้วแต่สนธิสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะยกเลิกให้หมดตั้งแต่แรกอะนะแล้วมาคุยกันใหม่มาล้างไพ่ล้างกระดานแล้วก็มาเคลียร์แล้วมาคุยกันใหม่ว่าตกลงเนี่ยมันจะอะไรยังไงกันแน่นะหาความชัดเจนบนพื้นฐานของรากของข้อมูลตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาเนี่ยสรุปเป็นของใครอะไรยังไงเนี่ยก็เอามาพิสูจน์กัน นะครับเออมันก็จะได้มีข้อยุติว่าอ่ะใครรุกใครใครไม่รุกใครแล้ว ตกลงผืน แผนที่เนี่ยฉบับไหนของใครเนี่ยนะครับมันเป็นเกณฑ์ที่สามารถยึดโยงกับข้อเท็จจริงได้ได้บ้างก็แค่นั้น เออนะเพราะฉะนั้นเอาคุณฟังดีๆนะคุณฟังดีๆตัวประธาน เจ บี ซี สำคัญมากๆนะครับตัวประธาน เจ บี ซี สำคัญมากๆผมบอกแล้วศาลโลกไม่มี บทบาทอะไรแน่นอนแต่วันนี้เนี่ยจะเสียไม่เสียอยู่ที่ เจ บี ซี อย่างเดียวผมบอกไปแล้วนะครับวันนี้มันก็ตีวงแคบนะครับก็มาถึง เจ บี ซี จริงๆด้วยวันนี้เห็นไหม <laughs> มาอย่างนี้จริงๆแล้วสำคัญนะผมบอกเลยว่ามันสำคัญนะ สำคัญจริงๆครับ สำคัญตรงไหนเราไปเสียรู้เขาอะถ้าเราเสียรู้เขาอะก็จบแล้ว ก็จบแล้ว เสียรู้ยังไงก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าเจรจา ทรัพยากรใต้ท้องทะเลอย่างเกาะกูดแล้วบอกว่าแบ่งคนละครึ่งก็เสียรู้เขาแล้ว ถ้ายอมแบบว่าตกลงกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องก็แบ่งกันซะอะไรเงี้ยแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะโอ้จบเลยนะครับจบเลยนะนะถ้าถ้าเรารากฐานการตกลงแบบนี้บอกว่าใต้ท้องทะเลแบ่งคนละครึ่งนั่นหมายความว่าเหนือท้องทะเลบนผืนแผ่นดินก็ต้องแบ่งคนละครึ่งด้วยเช่นเดียวกันถ้าตกลงอย่างนี้นะมันจะนำไปสู่การตัดสินใจหลายๆอย่างในการที่จะหาข้อยุติได้ไม่ยากเลยสำหรับเขมรที่จะบอกว่าเกาะกูดเนี่ยนะ เสี้ยวหนึ่งก็เป็นของคนเขมรนี่มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องดูเป้าประสงค์กันดีๆนะวันนี้นะครับว่า ฝั่งเราเป็นยังไงฝั่งกัมพูชาเป็นยังไงนะครับในเรื่องของการเจรจา วันนี้เนี่ย ไทยเขมรก็พูดกันอีกสักวันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของการเจรจาโดนการโดนตั้งข้อสังเกตจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือใครคุณสนธิคุณปานเทพนะพี่วีระสมความคิด เออ ตั้งข้อสังเกตการเจรจาผมพูดไปแล้วเมื่อคืนจำได้ไหม ผมพูดไปแล้วนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ย ศาลโลกเนี่ย กัมพูชาดึงคนเดียวมันไปไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ คณะกรรมการเจรจา เจ บี ซี ระหว่างเนี่ยประเทศที่เขามีปัญหากันเนี่ยนะ สรุปว่าวันนี้เนี่ย พี่วีระสมความคิดที่เคยติดคุกเขมร เขาก็บอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยท่านทูตท่านทูตทูตไทยเขมรเนี่ย นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่ คุณวีระสมความคิดติดคุกเนี่ย ไอ้ทูตไทยเขมรเนี่ยชื่อประสาท ท่านประสาทหรือคุณประสาทไม่รู้นะ เป็นทูตและพยายาม นะครับ พยายามที่จะให้ พี่วีระสมความคิดเนี่ยยอมรับ นะครับ เอ่อยอมรับในสิ่งที่ตนเองไม่ได้กระทำ ยอมรับว่า ในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรณีพิพาทระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยยอมให้ยอมรับว่าตนเองเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยทำผิด นะคุณปราสาทในตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นทูตไทยนะครับอ่าไทยเขมรซึ่งวันนี้กลับกลายมามีบทบาทสำคัญ นะเป็นถึงประธาน นะ คณะกรรมการ เจ บี ซี เป็นคณะกรรมการไกล่เกลี่ย ปัญหาข้อพิพาท ระหว่างเขมรกับประเทศไทย ซึ่ง คุณวีระบอกไม่ยอมรับเลยสำหรับคนนี้ นะมันมีนัยยะ แน่นอนในการแต่งตั้งคนนี้เป็นประธานไกล่เกลี่ย ซึ่ง ส่อว่า ถ้าเจรจาไปเจรจามาเนี่ยนะทั้งสามปราสาทเนี่ย และ ผืนแผ่นดินที่เป็นข้อพิพาทจะเสียเปรียบเขมรเอาซะง่ายๆเอาแล้วล่ะครับวันนี้หลายคนก็ไป search เลยคุณประสาทเป็นใครมานั่งเป็นประธาน เจ บี ซี มีความไว้เนื้อเชื่อใจยังไงในรัฐบาลคุณอุ๊งอิง เออเอาสิครับนะคุณประคุณประสาทใช่ไหมนามสกุลอะไรนะ อะไรประสาทนี่แหละนะครับนะ ก็มีการดีดไปเช็คประวัติใน Google กันอ่ะคุณประสาทอ่ะเช็คกันเห็นเห็นเลยอ่ะนะครับนะประสาทอืมประสาทนะ ประสาท นะเช็คกันเห็นเห็นเลยนะประธาน เอ่อ เจ บี ซี เดี๋ยวจะไม่เชื่ออีกเดี๋ยวบอกว่ามั่วอีกนี่ไงเห็นไหม อ่า เนี่ยคุณวีระแฉเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเขาแฉกันเนี่ยเนี่ยคุณประสาทเนี่ย นะครับ นำทัพถก เจ บี ซี ปมเขตแดนไทยกัมพูชานะครับเคลียร์ช่องบกนะครับนี่ฮะ เออ มีอำนาจแต่งตั้งคณะคณะอนุกรรมากรรมาธิการหรือคณะทำงานเพิ่มเติมภายใต้ความเหมาะสมโดยมีนายประสาทประสาทวินิจฉัยอดีตเอกอัครราชทูต ประจำ กรุงพนมเปญชัดเจนนะครับ ทีนี้หวั่นว่าจะไม่เป็นกลางเอาว่ากันง่ายๆว่าคุณประสาท เอาเหอะเมื่อตอนเป็น ทูตเนี่ยก็ นะครับ พยายามบีบบังคับให้คุณวีระสมความคิดพูดในสิ่งที่คุณวีระไม่ได้ทำคือยอมรับกับเขมรแหละว่า ใน คดีตอนนั้นเนี่ยว่าตนเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่กระทำผิดกับทางเขมรซึ่งพี่วีระก็ไปติดคุกเขมรเอาโอ้โหล่อเข้าไปนะครับวันนั้น เอ่อเป็นวันที่พี่วีระบอกโอ้โหจำ จนมาถึงวันนี้เลยเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณประสาทเขามีอำนาจเพราะว่าเป็นถึงเอกอัครราชทูตเนี่ย ประจำกรุงพนมเปญเอาแล้วล่ะนะฮะวันนี้มาเป็นประประธาน เจ บี ซี ก็สอว่าจะเสียเปรียบให้กับ นะครับกัมพูชา นะ นะครับ อ่านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านโอ้ย้ายไปนานแล้วครับย้ายไปนานแล้วครับพี่ พี่สุนทรครับสวัสดีครับ คุณชวลิตสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เออ เพราะฉะนั้นความเป็นกลางเนี่ยในการแต่งตั้ง นะครับคุณประสาทเนี่ยก็เป็นที่กังขาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ นะว่าวันนี้ถ้าไปเป็นประธานเจรจาเนี่ยเป็นตัวแทนฝั่งไทยนะครับฝั่งกัมพูชาก็จะมีตัวแทนฝั่งคนกัมพูชามาด้วยเนี่ยนะครับก็จะเกิดความไม่เป็นกลางจะไปสู้ฮกเขาไหมจะไปยอมเขาหรือเปล่าจะไปเสียเปรียบในข้อตกลงต่างๆเขาหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่นะครับกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับ คุณปานเทพ คุณสนธิ คุณวีระสมความคิด และอีกหลายๆคนเนี่ย ไม่สามารถปล่อยผ่านได้เลยในเรื่องนี้นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาว่า หลายคนเนี่ยก็ไปเซิร์ชชื่อคุณประสาทกันก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็รู้กันหมดแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การถกในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนนะ No Man Land หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยังคงดำเนินต่อไปส่วนฝั่งกัมพูชาก็เสนอศาลโลกไปฟ้องศาลโลกไป เจ บี ซี ก็ เจ บี ซี ไปก็แล้วแต่นะครับวันนี้ถ้าเจรจาแล้วเสร็จปุ๊บต้องเสียสามปราสาทไปเนี่ย นะผมว่าคนไทยไม่ยอมแน่นอนนะไม่ยอมแน่นอนวันนี้เนี่ยท่าทีต่างๆเนี่ย รอสัญญาณที่ชัดเจนนะว่าว่ามีการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตหรือไม่นี่หลายคนรอสัญญาณตรงนี้นะ สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่วันนี้หลังจากที่ปรับ กำลังทหาร นะครับใช้คำว่าปรับกำลังทหารไม่ใช่ถอยนะอย่าใช้คำว่าถอยนะรัฐบาลไทยพยายามบอกว่า ไม่ใช้คำว่าถอยนะใช้คำว่าปรับ กำลังทหารเนี่ยนะอยากให้มีความรู้สึกว่ามันซอฟลงไปหน่อยเขาไม่ได้ขี้ขลาดทหารเนี่ยเขาไม่ได้ถอยด้วย ทหารกัมพูชาเขาไม่ได้ถอยนะ อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถอยแต่ปรากฏว่าเนี่ยนะครับนะทางกองทัพบกเนี่ยเขาบอกว่านี่ไป มอนิเตอร์นะ กำลังพลของทหารกัมพูชาที่ถอยร่นไปเนี่ยปรากฏว่ามันก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นแผนที่ของประเทศไทยอยู่ดีนะที่ร่อนไปสองร้อยเมตรเนี่ยก็ยังอยู่ในเขตที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นเขต No Man's Land ซะด้วยซ้ำเป็นเขต ผืนแผ่นดินไทยที่นะครับเอ่ออยู่ระบุอยู่ใน แผนที่นะครับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว วันนี้เอาแหละจะ No Man's Land ไม่ No Man's Land นะครับยังถกกันไม่จบ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ